จีจ้า
พี่จ๋า
จีจ้า
พี่จ๋า
อ่ะพี่จ๋าไปแต่งตัว
ตองติงโชว์
พี่จ๋าพี่จ๋าเป็นอะไรพี่จ๋าแกล้งหนูปะเนี่ย
จ๋า
ไม่ได้กิน
เอาแล้วพี่จ๋าไปเลย
พี่อกหัก
ฮะ
อกหักพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋ากินต้นไม้ไหม
กินต้นไม้ไม่เอาไม่อร่อย
กินดินไหม
ดินไม่เอาหนักกว่าเดิม
ในกาก็ได้อร่อย
อะไร
งั้นไอติมไหมพี่อองตองไปซื้อไอติมกัน
โอเคพี่จ๋าตรงนี้นะ จริงๆแรกพี่จ๋าเลยอ่ะ
อันนี้ของพี่จ๋าส่วนอันนี้ของอิงติง
โอเค มาแล้วพี่จ๋าอ่ะ
จ๋า
ซื้อไอติมมาทำไม
พี่จ๋ากินเลย
กินแล้วมันจะช่วยให้พี่อกหักไหม
อาปาก
ช่วยให้อ้วนได้ไง
เพราะว่าเราจะมีความสุขไงพี่จ๋าเวลากินแล้วมันจะมีความ
แค่นี้พี่ยังอ้วนไม่พอเลย
กินเลย กิน เขาให้กินอันนี้
กินอะไร
ซอง
โอ้โห เอ้ยหนักกว่าอกหักอีกเยอะ
โอ้ยพี่จ๋าอย่าโวยวายกินเข้าไป
โอ้ โห
พี่จ๋าเป็นอะไร
ไม่อร่อย
ทำไมอารมณ์นี้พี่จ๋าชอบเลยนะ
พี่เคยกินกับแฟนอ่ะ ใครเป็นคนเลือก
ไม่ใช่หนู
เอออิงติงใช่ไหม
ไปไปไป
งาม อ้าว จริง วิธีนี้มันไม่ได้ผลนะ
มามามาดูละวิธีอะไร โอเคนะ
พี่จ๋าปะ
ไม่ไหน
ไปแล้ว
ไปไหน
ไปเชียงใหม่ พี่จ๋าไม่เป็นไรนะ จริงจริงทำที่แบบที่เราคุยกันไว้ไงตอนนั้นอะ
โอเคโอเคพี่จ๋าจริงโทรบ่นแฟนเก่าให้พี่จ๋าอีกนะ
ไม่ร้องนะพี่จ๋าไอ้ดีจะคุยให้แล้ว
เฮ้ยนี่ทำไมถึงเท่ากับพี่จ๋าเห็นไหมพี่จ๋าร้องไห้เลยก็ก็ไม่หาย
พูดอะไร
เอ๊ะเห็นไหมโอ้ย
พูดอะไร
ไม่รู้
พูดอะไรอ่ะเขาฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย พี่รู้พี่ไม่รู้เรื่องเลย
โอ๊ยพี่จ๋า ทีวีไม่ work อีกแล้วอะ รู้ละ อย่า พี่จ๋าพี่จ๋าชอบกินโค้กอะ มอบเป็นรางวัล
เอาของมาช่วยอะไรเนี่ย
ก็กินสิพี่จ๋า
กินมันก็ไม่ช่วยหายลืม
กินเนี่ยเดี๋ยวลูกแก
อย่ามาใกล้ ช่ น
จริง
อย่ามาทีไม่เอา
กิน
ไม่หาย
เออกินไปเลยพี่จ๋า เมาโค้งไหมพี่จ๋า
เมาหรือเอาชนเมา เมาโค้ง
พี่จ๋าเมาโค้งเลยจริงๆพี่จ๋าเป็นหนักกว่าเดิมเลยอ่ะ
เอ้ย
เอาแล้ว
เอ้ยดูดิน้องบินได้ด้วยอ่ะ
ชนหน่อยเมา
เย้ ไง
ยังไม่เห็นหายอกหักเลย
พี่จ๋าร้องไห้อีกแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเถอะป่ะพี่จ๋ามาแล้ว เอาโค้กไปด้วยเจ๊
พี่ตองรู้ไหม
ฮะ ไม่รู้
ว่าเขาบอกว่าถ้าคนออกกำลังกายแล้วเหนื่อยอ่ะจะหายเลยนะคนที่อกหักอ่ะ
จริงเหรอ
ปะ
แล้วเขาที่บอกนี่ใครอ่ะ เขาที่บอกนี่ใครอ่ะ
นักวิทยาศาสตร์
ฮะโอ๊ยพี่ไม่ยุ่งไอ้พูดไปเลยเดี๋ยวพี่ไปลองให้กับพี่จ๋าดีกว่าพี่จ๋ามานี่แล้ว
อะไร
พี่จ๋าเรามาวิ่งออกกำลังกายกันจะได้หายอกหัก
วิ่งแล้วมันจะหายเหรอ
หายนะว่าอกหักจะหาย
ไปแล้วไปทางนี้
อกหัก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 
พี่จ๋า
อกหัก
พี่จ๋าหนูว่าทีหลังต้องทำอันนี้นะ มันเหนื่อย
ต้องไปวิธีอื่น
รอด้วยดิ จริงๆทำไงดีอ่ะ พี่จ๋า ทำไงก็ไม่หายเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ยงั้นเอาแบบนี้ไหมจริงๆเรานะจะแบบแต่งหน้าทำผมแต่งตัวพี่จ๋าให้พี่จ๋า สวย
สวย
สวยแบบ สวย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 
ไม่
มาก
แบบ pretty pretty
แอบเลย จริงพูดอะไรไม่รู้เลยงั้นพี่ไปจัด
อะไร
เดี๋ยวพี่จะแต่งตัวก่อนนะบ๊ายบายจริงๆตรงนี้นะห้ามไปไหน ห้ามไปไหนนะจริงๆรอพี่อยู่ตรงนี้นะ พี่จ๋ามาอยู่ตรงนี้เลยนี่พี่จ๋าเดี๋ยวพี่จ๋านะไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้นะ
ใช่ แล้วพี่จ๋าก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นจีจี้นะ
ไม่พี่จ๋าเปลี่ยนชื่อเป็นจีจ้า
ไม่ จีจู
จีจ้า
จีจ๋า
จีจ้า
จีจ๋า
จีจ้า
จีจ๋า
อ่ะพี่จ๋าไปแต่งตัว เดี๋ยวช่วยพี่จ๋าวะ
พี่ตองพี่จ๋า โอเค ถ้าเริ่ม3 2 1
สวยสวยเลิศเลิศ
สวยสวยเลิศเลิศเหมือนแมงสาบ
สวยสวยรสรสเหมือนมาก ติ๊กตอกติ๊กตอกแค่ให้คิดอีกไม่นานเร็วเร็วติ๊กตอกหล่อแบบไป
อะไรอะอะไรก็ไม่รู้
นิ่งน้องนิ่งน้องเอ้ยหล่อจนใจลำคาญ
นิ่งน้อง ฮะ
หล่อจนแมวรำคาญวิวาวิวาเธอเรียกรถพยาบาล
โอ้อะไรของจริง
หล่อเกินไป
ทุกคนคะคลิปนี้พี่จ๋าไม่ได้อกหักจริงๆ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่จ๋าไม่มีแฟน
จริงใช่ค่ะ ไม่มีแฟนพี่จ๋าอกหักจริงนะคะทุกคนก็
ค่ะ
คลิปนี้นะคะเป็นการแสดงเท่านั้นนะคะก็
ค่ะ
ใช่
อย่าลืมสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ บ๊ายบาย